โอเคก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม ZAG TEEN วันนี้เนี่ยผมก็มีไมค์จากทางแบรนด์ maono มารีวิวกันนะผมเป็นไมค์ dynamic ที่สามารถ stream เกมพอดแคสต์หรือว่าจะนำมาเป็นไมค์สำหรับรีวิววันนี้ก็ได้เช่นกันนะผมว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยจะไม่เก็บเสียงรอบข้าง ambient ต่างๆเนี่ยจะไม่มีมาเลยนะจะเป็นไมค์ที่แบบเน้นเสียงพูดโดยเฉพาะแล้วก็เป็น shock mount ที่สามารถยึดกับแขน arm ไมค์บูมหรือว่าจะเป็นตั้งโต๊ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทาง maono ที่ได้ส่งไมค์ตัวนี้มาให้ผมได้ทดลองใช้งานแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆดูนะฮะซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่น PD 200X นะผมก็เป็นไมค์ที่ราคาย่อมเยาไม่สูงมากนะส่วนสีเนี่ยมีให้เลือกอยู่ด้วยกัน2สีนะก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีขาวอุปกรณ์ภายในกล่องตัวนี้เนี่ยก็จะมีไมโครโฟน pop filter แล้วก็ shock mount ที่จะเป็นแบบชุดเดียวกันในชิ้นเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวสายการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็น USB-C อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบ 2 in 1 จะเป็นแบบ Type A แล้วก็ Type C ในตัวนะสามารถถอดออกมาได้เนาะตัวนี้ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 2.5 เมตรนะฮะแล้วก็จะมีหัวแปลงเกลียวจากตัว 5:8 นิ้วไปเป็นแบบ 3:8 นิ้วนะครับผมสุดท้ายนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะวัสดุตัวนี้เนี่ยหลักๆของเขาเลยจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะการเชื่อมต่อนั้นตัวนี้จะเป็นการเชื่อมต่อแบบ2แบบนะก็จะเป็นแบบ Type C ที่สามารถจะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์มือถือแท็บเล็ตตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะแล้วก็อีกช่องหนึ่งจะเป็นแบบ XLR นะผมจะเป็นแบบต่อพวกมิกเซอร์หรือว่า interface ตัวนี้ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะฮะส่วนไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยก็ยังมีช่องสำหรับมอนิเตอร์เสียงมาให้ด้วยนะก็จะเป็นช่องการเชื่อมต่อแบบ 3.5 มิลลิเมตรนะฮะซึ่งไมค์ตัวนี้มีไฟ RGB ด้วยนะผมถ้าเราถอดตัวฟองน้ำออกมาเนี่ยก็จะเห็นไฟ RGB ที่มีขนาดใหญ่เป็นวงกลมอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับผมเนาะและไฟตัวนี้มีทั้งหมด 8 สีด้วยกันนะกับอีก1 RGB เนาะส่วนประเภทไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเป็นแบบไมค์ dynamic นะครับผมเป็นไมค์ที่มีความ sensitive ต่ำไม่ว่าจะมีเสียงเบาๆเล็ดลอดเข้ามาตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ยินนะครับผมจะแตกต่างกับไมค์คอนเดนเซอร์ที่จะเก็บเสียงทุกอย่างภายในห้องมาทั้งหมดนะครับผมแล้วก็รูปแบบการรับเสียงไมค์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ cardioid นะจะรับเสียงเป็นแบบรอบข้างแบบนี้นะครับผมเพราะว่าจุดรับเสียงของไมค์ตัวนี้จะอยู่ด้านบนของตัวไมค์นะฮะพูดง่ายๆก็คือจุดรับเสียงที่ดีที่สุดก็คือ หัวไมค์ตรงนี้นั่นเองนะฮะแต่ถ้าเราแบบไปด้านข้างอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเสียงอาจจะ drop ลงบ้างนะครับผมส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมจะขึ้นไว้บนหน้าจอนะครับผม แล้วก็ ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ไมค์ตัวนี้รองรับ Software maono Link ด้วยนะครับผมสามารถปรับแต่งเสียงหรือว่าปรับจูนเสียงได้ตามต้องการบน Software ผ่าน Mac หรือว่า Windows ได้เหมือนกันนะครับผมราคาตัวนี้นั้นจะอยู่ที่ 2,590 บาท ก็เป็นราคาที่ไม่ได้สูงจนเกินไป สามารถแบบเอื้อมถึงสำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นแล้วอยากได้ไมค์แบบคุณภาพดีๆสักตัวหนึ่งมาใช้งานนะในส่วนของการรับประกันตัวนี้ก็รับประกัน 1 ปีนะครับผมจุดยึดไมค์ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบเกลียว 5:8 นิ้วนะครับผมก็สามารถใส่กับขาตั้งไมค์หรือว่าขา arm ขาบูมไมค์ที่เป็นเกลียวแบบ 5:8 นิ้วได้นะแต่ถ้าขาตั้งใครเป็นขาตั้งไฟที่เป็นแบบเกลียว 1:4 นิ้วก็สามารถซื้อตัวเกลียวแปลงมาใส่แบบผมได้นะฮะตอนนี้ก็เป็นแบบขาที่ผมซื้อมาแยกต่างหากนะเพราะว่าตัวไมค์ตัวนี้ไม่ได้แถมขาตั้งมาให้เนาะอันนี้ก็เป็นแบบขาตั้งกล้องธรรมดาที่เป็นแบบเกลียว 1:4 แต่ผมซื้อแบบเกลียวแปลงมาให้จาก 1:4 เป็น 5:8 เพื่อใช้กับขา shock mount ตัวนี้นะครับผมดีไซน์ตัวไมค์ตัวนี้เนี่ยก็หลักๆเลยนะจะเป็นทรงกระบอกสีดำเป็นอลูมิเนียมนะแล้วก็จะมีฟองน้ำหรือว่า pop filter อยู่ข้างบนตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีไฟ RGB ที่เป็นวงแหวนแต่ถ้าเราถอดตัว pop filter หรือว่าโฟมออกมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นวงแหวน RGB ขนาดใหญ่นะครับผมแสงค่อนข้างสว่างเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ตัวด้านข้างไมค์เนี่ยจะสกรีนคำว่า maono ไว้ด้วยนะครับผมส่วนกลมๆนี่ก็เป็นแบบ volume ปรับเสียงนะครับผมส่วนดีไซน์ตัว shock mount เนี่ยจะเป็นแบบเรียบๆด้านหน้าจะมีปั๊มคำว่า maono ด้วยนะครับผมตัวยึดไมค์แล้วก็ตัว shock mount เนี่ยจะเป็นแบบลูกยางทั้งหมด4จุดนะครับผมใช้ยึดตัวไมค์เนาะตัวยางตัวนี้ก็จะช่วยลดแรงสั่นสะเทือนจากบนโต๊ะหรือว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวไมค์สะเทือนเนี่ยเกิดเสียงน้อยลงนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ต่อตัวไมค์ไว้แล้วโดยการต่อผ่านสาย Type C นั่นเองนะครับผม Type C to Type C เข้าตัว Windows เลยในส่วนของการใช้งานนะฮะอันดับแรกเนี่ยมาดูข้างๆอันบนสุดแดงๆตรงนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นสำหรับมิวไมค์หรือว่าปิดเสียงไมค์นั่นเองนะฮะถ้าสมมติผมกดปิด เมื่อผมกดเปิดเสียงไมค์ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะ ตัวปุ่มตัวนี้เนี่ยเป็นแบบกด นะไม่ใช่เป็นแบบสัมผัสเนาะข้อดีตัวนี้เนี่ยก็คือบางทีมือลั่นมือไปสัมผัสนิดนึงอาจจะปิดนะผมแต่อันนี้เป็นแบบกดก็ถือว่าลดอาการลั่นของนิ้วได้นะบางทีแบบมือมันซนนะอะไรอย่างนี้นะฮะอาจจะลงไปปิดได้เนาะโอเคอันต่อมาด้านล่างของตัว mute ไมค์จะเป็น volume หรือว่า knob สำหรับปรับเพิ่มลด volume เสียงของไมค์หรือว่า volume สำหรับมอนิเตอร์เสียงนะครับผมวิธีดูว่ามันอยู่โหมดไมค์หรือว่าโหมดมอนิเตอร์ให้ดูตรงสีนะฮะจะมีสีเขียวกับสีน้ำเงินสีเขียวเนี่ยจะเป็นสีของไมค์สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสีของมอนิเตอร์นะฮะอันนี้อยู่ที่สีเขียวนะถ้าผมกดลงไปทีนึงมันจะกลายเป็น สีน้ำเงินขึ้นมาทันทีนะผมถ้าผมกดไปสีเขียว แล้วผมเบาลง เสียงมันก็จะเบา เบาจนหายไปเลย อันนี้ผมปรับสุดเลยนะ ถ้าสมมติผมเลื่อนจนสุดเนี่ย ไฟมันจะกระพริบแบบนี้นะฮะแบบนี้เลย เมื่อเราเล่นจนสุดเนี่ย ไฟมันก็จะสว่างขึ้นตามด้วยนะครับผม อีกปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่มสำหรับไฟ RGB จะปุ่มสำหรับเปลี่ยนสีไฟแล้วก็ปิดไฟ RGB นะฮะผม วิธีการใช้งานเนาะก็สมมติเราจะเปลี่ยนไฟก็กดไปเลยนะฮะ จะมีทั้งหมด 8 สีอ่ะ ปึ๊บ สีขาว สีแดง สีส้มนะฮะ สีเหลือง เหลืองหรือเขียวเนี่ย น่าจะเหลืองนะฮะ สีเขียว สีเขียวอันนี้นะฮะ ฟ้า แล้วก็น้ำเงินนะผม แล้วก็ชมพู อีกอันนึงก็รู้สึกว่าจะเป็นโหมด RGB เหมือนเดิมนะฮะ แบบนี้ ถ้าสมมุติเราต้องการจะปิดไฟนะฮะ ให้กดค้างไว้ 3 วิ โอเค ไฟก็จะดับเรียบร้อยนะครับผม แต่เราไม่สามารถปิดไฟพวก volume ได้นะฮะ จะปิดได้แค่เฉพาะไฟพวก RGB อย่างเดียวนะครับผมถ้าสมมุติจะเปิดล่ะก็กดแค่ครั้งเดียวนะปึ๊บ โอเค มาแล้วนะครับผม ประมาณนี้ อีก 3 พอร์ตข้างล่างก็จะเป็นพอร์ต Type C กับพอร์ต XLR สำหรับ output เสียงเข้าคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือเรา หรือว่าเข้า mixer interface อะไรประมาณนี้นะฮะ อีกพอร์ตหนึ่งพอร์ตสุดท้ายจะเป็นพอร์ตสำหรับเสียบหูฟังมอนิเตอร์ 3.5 มิลนั่นเองนะฮะผมประมาณนี้ ผมลืมบอกไปว่าถ้าเราเชื่อมต่อผ่านพอร์ตXLR เนี่ยไฟ RGB จะไม่ติดนะฮะ จะติดก็ต่อเมื่อเราใช้ผ่านสาย USB Type C นั่นเองนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Software กันนะฮะ Software ตัวนี้ชื่อว่า maono Link นะผมก็เข้า Google ได้เลยปั๊บ พิมพ์ว่า maono Link นะฮะ แบบนี้นะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วก็กดอันแรกได้เลยนะครับผมปั๊บ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะ เราเข้าไปที่ Software maono Link ตัวนี้นะฮะปึ๊บโอเคเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ เราก็โหลดคำว่า maono Link App นะครับผม อันนี้ก็จะมีให้เราล็อกอินนะก็ล็อกอินไปเนาะ เมื่อเราลงทะเบียนแล้วก็ล็อกอินเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า ดาวน์โหลดตรงคำว่า maono Link ตรงนี้นะฮะกดเข้าไป เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เลื่อนลงมาข้างล่างนะฮะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม เลื่อนลงมาปั๊บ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 ตรงนี้ก็จะมีรุ่น อ้าวเซอร์ไพรส์ฮะ ไมค์ตัวนี้ รองรับแอปบน Android ด้วยนะครับผม หน้าตาก็คล้ายๆกันกับของบนคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ โอ้ เยี่ยมนะครับผมสำหรับใครที่ใช้ Android อยู่โหลดมาใช้งานกันได้นะฮะ เยี่ยมไปเลยนะฮะ แต่ว่าก็อาจจะเสียใจสำหรับ iOS ไม่มีให้โหลดนะครับผม ซึ่งผมก็ใช้ iOS อยู่นะครับผม อดเลย โอเค ใครใช้ Windows ก็โหลดของ Windows ใครใช้ของ Mac ก็โหลดของ Mac นะครับผม เมื่อเข้าโปรแกรมแล้วเนี่ย โปรแกรมก็จะหา driver ของตัวไมโครโฟนตัวนี้นะฮะ ซึ่งตัวนี้มันก็เจอแล้วจะเป็นรุ่น PD 200X นะครับผม กดเข้าไปปั๊บหนึ่งทีเมื่อกดเข้ามาแล้วหน้าตา Software ก็จะประมาณนี้นะฮะ อันดับแรกเลยมันจะมีให้เลือกโหมดการตั้งค่าจะมี Standard แล้วก็ Advanced นะครับผมมี 2 อันนี้ ความต่างมันก็คือตัว Standard ก็จะเป็นโปรแกรมที่ fix โหมดมาให้แล้วเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นความดังของไมค์นะฮะ จะเป็น volume แบบนี้นะฮะสีเขียวเด้งขึ้นแล้วก็เป็นปรับ gain ได้ปกติปรับ gain ความดังของไมค์แล้วก็ gain ความดังของ volume monitor นะฮะถ้าผมหมุนลง มันก็จะลงตามนะ เห็นไหมแบบนี้ ก็สะดวกดีนะ ผมไม่ต้องมาหมุนตรง ตัวไมค์เลยนะฮะบางทีเราแบบทำอะไรอยู่ที่อยากจะปรับลง แต่เรามาต้องมาแตะตัวไมค์อาจจะได้ยินเสียงก๊กก๊กแก๊กแก๊กอะไรประมาณนี้ด้วยนะ แบบนี้ เลื่อนได้สะดวก สามารถเลือกปิดเปิดได้ว่าจะให้เสียงเข้าออกตัว มอนิเตอร์หรือเปล่านะฮะ ก็สะดวกเหมือนกันนะผม แล้วก็จะมีให้ปรับโทนแบบล็อกไว้แล้วไม่สามารถปรับ EQ อะไรเพิ่มได้นะฮะ โหมด Deep โหมด Original โหมด Natural แล้วก็สามารถเลือกปิดเปิดไฟ RGB ได้นะฮะ ในโหมด Advanced ความแตกต่างก็คือในส่วนของ EQ นะฮะ สามารถปรับเป็นกราฟได้เลยนะฮะ หรือว่าจะ custom เองแบบ Standard หรือว่า Advanced ได้หมดนะครับผม โอเคเนาะ ถ้าสมมุติเสียงใครแบบอยากได้เสียงใสขึ้นก็ปรับ Volume EQ ฝั่งขวาตรงนี้นะฮะ จะเป็น 16,000 กิโลเฮิรตซ์นะครับผม แบบนี้เสียงมันก็จะแบบใสๆอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าใครแบบ อยากได้เสียงทุ้มเพิ่มก็รู้สึกว่าจะประมาณ 63 ถึง 160 ประมาณนี้นะ ลองปรับเล่นดูได้นะฮะ แบบนี้เนาะ โอเค เสียงก็จะแปลกๆนิดนึงนะฮะ ปรับกลับคืนก่อน reset นะครับผม เมื่อเราตั้งค่าหรือปรับเสร็จแล้วก็กดคำว่า confirm ตรงนี้ได้นะฮะ ต่างระหว่าง Standard กับ Advanced เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีปรับสำหรับ Limiter แล้วก็ตัว Compressor เพิ่มได้นะครับผม โอเคเนาะประมาณนี้นะฮะ ต่างกันอยู่ 3 จุด ปรับแต่งโทนหรือว่า EQ แล้วก็ปรับ Limiter แล้วก็ Compressor อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็หมดแล้วนะครับผมสำหรับตัว Software สุดท้ายนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างประทับใจบนไมค์ maono รุ่น PD 200X นะครับผมหลักๆเลยผมชอบตรงที่ว่ามีพอร์ตการเชื่อมต่อให้ค่อนข้างครบไม่ว่าจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อแบบ Type C ที่ค่อนข้างสะดวกไม่ว่าจะเชื่อมต่อบนคอมพิวเตอร์ หรือว่าบนสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล้วก็อีกพอร์ตหนึ่งจะเป็นแบบ XLR สำหรับใครที่แบบต้องการงานที่จริงจัง หรือว่าต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นก็สามารถนำไปต่อกับพวกมิกเซอร์หรือว่า interface ที่สามารถเพิ่มคุณภาพเสียงหรือว่า boost เสียงเพิ่มได้อีกอะไรประมาณนี้นะครับผมสำหรับแบบงานที่ใหญ่ขึ้นสเกลที่ใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนข้อสังเกตหลักๆสำหรับตัวรุ่นนี้นะผมตัวนี้หลักๆเลยไม่มีสาย XLR มาให้นะฮะต้องไปหาซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะผมตัวสายก็ไม่แพง100กว่าบาทก็คุณภาพก็ถือว่าโอเคดีอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะอีกจุดหนึ่งที่อาจจะต้องคิดเพิ่มก็คือตัวชุดนี้ไม่แถมตัวขาตั้งมาให้นะมีแต่ shock mount แต่ถ้าต้องการชุดที่มีขาตั้งหรือว่าขายึดเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มไปเป็นรุ่น PD 200X S นะผมตัว S นี่จะมีแบบขา arm มาให้ด้วยในชุดนะผมแต่ถ้าเป็น X ธรรมดาตัวนี้ไม่มีขามาให้เนาะสรุปนะฮะไมค์ตัวนี้เหมาะกับใครนะฮะตัวไมค์ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่เริ่มต้นหรือว่าอยากจะลองไมค์ dynamic สักตัวหนึ่งที่ราคาไม่แรงมากราคาก็อยู่ที่ 2,590 บาท ก็เป็นไมค์ที่ไม่แพงราคาไม่สูงจนเกินไปนะก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการอยากจะนำไมค์ตัวนี้นะมาใช้สำหรับเสียงพอดแคสต์เสียงพูดเน้นเสียงพูดเป็นหลักไม่ต้องการเสียง ambient มาหรือว่าจะนำไมค์มาแบบพอดแคสต์ก็ถ้าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์เวลาเรากดปุ่มแป้นพิมพ์แบบเสียงไมค์มันก็จะดูดมานะถ้าเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ถ้าเป็นไมค์ dynamic เวลาเรากดแป้นพิมพ์หรือว่าคลิกเมาส์ดังๆหรือว่าทำอะไรแบบรอบข้างเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยลดเสียงรอบข้างได้ดีมากๆเลยนะผมแล้วก็สำหรับสายรีวิวที่แบบอาจจะเปิดพัดลมเข้ามาไม่ต้องการให้ลมมันปะทะกับไมค์เนี่ย ตัวนี้ก็ ช่วยได้นะผมเพราะว่าเป็นไมค์ dynamic แถมยังมี pop filter ในตัวด้วยนะผม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะผม microphone maono pd200x นะผมเป็นไมค์ dynamic ที่ราคาย่อมเยาไม่สูงมากนะผมสำหรับเพื่อนๆตัวไหนที่ซื้อมาแล้วสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวผมจะมาตอบข้อสงสัยให้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะผมและสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปที่จะนำไมค์ PD200X ใช้งานร่วมกับตัวมิกเซอร์เล็กๆ ย่อมๆ จากทาง maono นะเป็นรุ่น Caster C2 Neo นะผมเป็นมิกเซอร์ย่อมๆ แบบสำหรับสายสตรีมเมอร์หรือว่าพอดแคสต์รีวิวที่แบบใช้งานคนเดียวเล็กๆสำหรับควบคุมที่จะยกระดับคุณภาพเสียงขึ้นอีก โดยเชื่อมต่อแบบ XLR เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกัน บ๊ายบาย